สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook นะครับพร้อมทั้ง ทีมงานสิงห์บรรทุก ทุกๆท่านเลยนะครับ ผมสร้างนึกร้อยเอ็ดครับ จากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ จำหน่ายรถบรรทุก รถกระบะ รถหกล้อ ทุกชนิดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ เข้ามาเบิ่ง รถ หกล้อสั้นนะครับ เป็นหกล้อสั้น เป็นหกล้อช่วงสั้นนะครับ NKR 110 แรงนะครับ NKR 110 แรง ตัวนี้จดทะเบียนปี 2533 นะครับ จดทะเบียนปี 2533 นะครับ เครื่องดีคัดซี่งาม เอกสารแจ้งม.79 นะครับ เอกสารแจ้งม.79 ยางดี 6 เซนนะครับ พร้อมใส่งานเลยนะครับ ตัดกันไปตามสภาพก่อนนะครับ ตัดกันไปตามสภาพก่อนสำหรับรถตัวนี้นะครับ รถตัวนี้ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ 135,000 บาทนะครับ 135,000 บาท สภาพนี้เลยนะครับ สภาพนี้เลย 135,000 บาทสำหรับ NKR ช่วงสั้นนะครับ 3 เมตร 50 กว้างเมตร 90 ตัวนี้นะครับ 135,000 บาท เดี๋ยวผมสิพา ทุกท่าน มา เบิ่งรายละเอียด โดยร่วมกันนะครับ มาเบิ่งรายละเอียดโดยร่วมกัน งามๆนะครับ ถือว่าเดิมเดิมถึงเดิมมากเลยนะครับรถคันนี้นะครับ เดิมถึงเดิมมากเลย เป็นเกียร์สั้นนะครับ เป็นเกียร์สั้นยกหัวได้นี่คือสภาพภายในนะครับ นี่คือสภาพภายใน เครื่องดีนะครับ เครื่องดีนิ่มๆ ตอนนี้ผมก็ยังสตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะครับ เบาะนะครับ ผ้ากันความร้อนบ่มีนะครับผ้ากันความร้อนไม่มี นี่คือสภาพภายในนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งคัสซี่กันนะครับ คัสซี่งามๆนะครับ บ่ผุบ่บวมนะครับ ดามหลังมาแล้วเรียบร้อยนะครับ บ่ผุบ่บวมนะครับ ดามหลังมาแล้วเรียบร้อย เบิ่งสภาพหมุดยังเดิมๆอยู่เลยนะครับถือว่าเดิมถึงเดิมมากนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เบิ่งดอกยางครับ ยางดี6 เส้นนะครับ เสริมแหนบมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เสริมแหนบมาแล้วเรียบร้อย เป็นกระบะไม้พื้นไม้นะครับ เป็นกระบะไม้พื้นไม้ ตามสภาพนี้เลยนะครับ ตามสภาพนี้เลย3 เมตร ประมาณ3เมตร50นะครับ3เมตร20ถึง3เมตร50ประมาณนี้นะครับ กว้างเมตร90นะครับ ยางดี6เส้น คัดซี่งามๆตลอดเส้นเลยนะครับคัดซีสวยๆตลอดเส้น คัดซีงามๆตลอดเส้นเลยนะครับ คัดซีงามๆนะครับ ก็ต้องเก็บสีนะครับต้องเก็บสี กันจะให้ดูดีเนี่ยจังน้อยนะครับ นี่ก็สภาพภายในนะครับ เดี๋ยวมา เบิ่งเครื่องกันนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งเครื่องกัน นี่คือสภาพเครื่องนะครับเครื่องนิ่มๆเลยนะครับเครื่องนิ่มๆเลย เครื่องดี เครื่องดีถึงดีมากเลยนะครับเครื่องดีถึงดีมากเลยเป็นเครื่อง110แรงนะครับตัวนี้ เป็นเครื่อง110แรง บ่ผุบ่บวม เครื่องดีๆนะครับ เครื่องดีๆบ่ดันบ่อายนะครับ นี่ เป็นปั๊มใหญ่นะครับเป็นปั๊มโซล่าใหญ่นะครับ เป็นปั๊มโซล่าใหญ่ ถือว่าดีเลยนะครับสำหรับเครื่องนะครับ สำหรับเครื่องถือว่าดีเลย พร้อมใส่งานนะครับพร้อมใส่งาน ตัดกันไปตามสภาพก่อนนะครับ 135,000 บาทนะครับ สำหรับ NKR 110 แรงตัวนี้นะครับช่วงสั้นนะครับ ตัดกันไปตามสภาพนี้ก่อนนะครับ NKR 110 แรง จดทะเบียนปี 33 เครื่องดีครับซี่งาม ยางดี6เซนนะครับเอกสารแจ้งว่า79แล้วเรียบร้อยนะครับ กระบะยาว3เมตร50กว้างเมตร90นะครับ ถ้าลูกค้า ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ 135,000 บาท ติดต่อมาทางหมายเลขโทรศัพท์นะครับ 0913544524 0913544524 เป็นเบอร์โทรกับ ID ไลน์ของผมนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ก็ฝากไว้น้ำเนี่ยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำนะครับบ่ว่าที่เป็นทาง Facebook ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับทางเพจช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ แล้วก็ทาง YouTube นะครับซื้อขายรถบรรทุก by ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำนะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ผมช่างนึกร้อยเอ็ดพร้อมกับทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ สวัสดีครับ